วันนี้นะคะก็มาดูชุดกระทะทำเครปนะคะ ก็จะมีกระทะขนาดนี้แล้วก็มีแปรงไม้พาย2อัน เดี๋ยวเราจะมาประกอบ ด้ามกระทะกันนะคะ
เอาแบบนี้เหรอ
ใช่
โอ้น่ารักดีนี่
น่ารักมากค่ะ
<laughs>
ทนความร้อนนะคะเนี่ย
เออนี่มันนี่อยู่เลย
เป็นแปรง เดี๋ยวเราจะประกอบ เอาน็อตออกก่อนนะคะ นี่ เอานี้ใส่เข้าไป
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับด้าน
แล้วก็กลับด้าน ใส่น็อต
เขาจะมีรูแบบนี้นะครับ ก็รูสองรูแบบนี้
เสร็จแล้วใครที่ประกอบไม่เป็นดูคลิปนี้เลย โชว์หน่อยค่ะ
ตุ้ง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 
พิกัดใต้คลิปนี้นะคะ